กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงถามตอบครบเครื่องเรื่องกองทุนนะครับ วันนี้ได้รวบรวมคำถามจากแฟนๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆ คนนะครับ ในด้านการลงทุนจะมีอะไรบ้างไปฟังกันครับ พี่ลีครับ ถ้านักลงทุนซื้อกองทุนวันนี้จะได้ราคาวันไหนเหรอครับ
ราคาที่เราได้ก็คือราคาสิ้นวันนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าเวลาเราซื้อกองทุนเนี่ย อย่างสมมติตลาดบ้านเรานะ ปิดที่สี่โมงครึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
งั้นเขาจะใช้ราคาปิดของหุ้นในสิ้นวันนั้น
ครับ
ค่ะ ทีนี้เราดูตอนเช้าเนี่ยบางทีหุ้นขึ้นสวยงามมาก
ครับ
พอบ่ายๆ อ้าว มีข่าวร้ายอะไรมาก็ไม่รู้ บางทีชอบมาตอนสาม สามโมงสี่โมงก็มีนะ
ครับ
ปรากฏว่า เอ่อ ที่เราซื้อไว้กลายเป็นว่า เอ่อ ได้ของดีราคาถูกตอนเย็นก็มี หรือว่าบางคนอยากจะขายอย่างเงี้ย
ครับ
เห็นตอนเช้าขึ้นดีๆ ปรากฏว่าตอนบ่ายก็ข่าวร้ายมาอีกละ พอข่าวร้ายมาก็แทนที่จะขายได้ราคาดีก็กลายเป็นได้ราคาไม่ดี ทีนี้นักลงทุนก็คือจะดูราคาเมื่อวานเนี่ยเป็นราคาแค่เขาเรียกว่าเป็นราคา indicative เฉยๆเนาะ
ครับ
กะกะว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ แต่ราคาที่เขาจะได้จริงๆอ่ะมันก็คือตอนสิ้นวัน เพราะว่าของเราใช้หลักสิ้นวันค่ะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ต้องมาดูอีกทีนึงเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นกองไทยหรือกองต่างประเทศ คำว่าสิ้นวันของกองไทยก็คือสี่โมงครึ่งของวันนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่า เอ่อ นักลงทุนตอนนี้เนี่ยถือกองต่างประเทศเยอะก็จะงงเล็กน้อย ว่าตกลงฉันจะได้กองราคาของวันไหนอะไรเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าดูยุโรปเนี่ยเขาจะเปิดช้ากว่าเรา
ครับ
เขาจะเปิด สองสาม โมง บ่าย บ่ายโมง หลัก เอ่อ สามสี่โมงบ้านเรา เพราะฉะนั้นราคาปิดของเขาก็จะออกช้า ยิ่งอเมริกายิ่งช้านะคะ เพราะว่าสิ้นวันของอเมริกาก็คือต้องเป็นกลางคืนของบ้านเราแล้วค่ะน้องเชค
ครับ พี่ลีครับ ถ้าเราทราบแบบนี้แล้ว เราก็สามารถซื้อถูกแล้วก็ไปขายแพงได้ พี่ลีมีทริคอะไรบอกนักลงทุนไหมครับ
จริงๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราสามารถจัดการได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะเรื่องที่เราสามารถที่จะซื้อถูกขายแพงนะคะ
ครับ
ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างเช่น เอ่อ ถ้าตลาดบ้านเรามันก็
ครับ
เราก็จะดูกันง่ายๆเนาะ เพราะว่าก็ดู Set Index นั่นแหละค่ะ ว่าวันนี้หุ้นขึ้นหรือหุ้นลงนะคะ
ครับ
ถ้าวันไหนหุ้นขึ้นแล้วก็ดู Index ประกอบด้วยเนี่ย เราก็จะเห็นโอกาสในการที่เราจะ เอ่อ ขายได้ในราคาแพงหรือว่าซื้อได้ราคาถูก
ครับ
อันนั้นก็คือเราดูได้ง่าย แต่ถ้าเป็นตลาดต่างประเทศเนี่ย เอ่อ เราก็ดูดัชนีของเขาประกอบด้วยนะคะ ว่าดัชนีตอนนี้มันแพงหรือยังถูกหรือยังนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมี indicator อย่างหนึ่งก็คือตลาดอเมริกาเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นตลาดที่ชี้นำตลาดโลก
ครับ
สังเกตไหมคะว่าถ้ากลางคืนเนี่ยตลาดอเมริกาสดใส วันรุ่งขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่ข่าวต่างๆก็จะมีผลบวกกับทุกตลาด เพราะฉะนั้นถ้าวันไหนที่เราอยากจะขายกองทุนนะคะ เราก็เช็คข่าวกลางคืนนิดนึงนะคะ ว่าตลาดอเมริกาเรียกว่า sentiment ของตลาดเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเขาก็จะเป็นตลาดที่เรียกว่า
ครับ
lead ตลาดทั้งโลกเลยนะคะ
พี่ลีครับแล้วถ้านักลงทุนอยากจะขายกองทุนนะครับกี่วันถึงจะได้เงินเหรอครับ
เรื่องการขายกองทุนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับประเภทของกองนะคะจำง่ายๆเลยว่ากองพวกตราสารหนี้กองที่เป็นเอ่อเกี่ยวกับคล้ายๆกับการออมเงินเนี่ยจะได้เงินไว
ครับ
นะคะเพราะว่าเขาออกแบบตัวผลิตภัณฑ์ให้มันใกล้เคียงกับเงินฝากนะคะโดยเฉพาะกองตลาดเงินเนี่ยก็คือจะได้เร็วนะคะก็คือขายวันนี้ได้วันรุ่งขึ้น
อืมครับ
สภาพคล่องก็จะค่อนข้างดีเพราะว่าเขาต้องการให้มัน ใกล้เคียงกับตรงนั้นทำให้ผู้ฝากเนี่ยได้รับเงินไวขึ้นนะคะทีนี้ถ้าเป็นกองหุ้นมันก็จะขยับขึ้นมาละถ้าเป็นหุ้นไทยตอนนี้ถ้าเราซื้อหุ้นไทยตอนนี้เราได้สองวันใช่ไหมคะกองส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนมาเป็นสองวันให้ตรงกัน
อืมครับ
ค่ะสมมติว่าเราจะขายวันนี้ถ้าเป็นกองหุ้นไทยเราก็จะได้ประมาณสองวันทีนี้ต้องไปดูอีกทีนึงนะคะบางกองเขาอาจจะยังมีสามวันอยู่เหมือนเหมือนเดิมอยู่เพราะว่าเดิมเนี่ยของกองไทยบ้านเราเนี่ยสามวันซื้อหุ้นไทยเราก็สามวันเราเปลี่ยนมาเป็นสองวันเนี่ยได้สักประมาณปีสองปี
อืม ครับ อืม
ที่ผ่านมานี่เองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาอยากจะเช็คว่าจะได้เท่าไหร่เนี่ยก็ต้องไปเช็คแต่ละกองอีกทีนะคะทีนี้เราขยับมาถ้าเป็นกองต่างประเทศ
ครับ
กองต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่จะประมาณ สามถึงห้า วัน เหตุผลก็เป็นเรื่องของ
ครับ
time zone นะคะเพราะฉะนั้นก็เราต้องเช็คดีๆนะวันไหนจะใช้เงินเนี่ยอย่าอยากจะได้เงินรีบๆเนี่ยต้องวางแผนล่วงหน้านะน้องเชคมีลูกค้าบางคนเหมือนกันที่แบบว่าเออจะใช้เงินแล้วแล้วก็ลืมนึกไปว่ากองต่างประเทศมันต้องรอแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของวันหยุดต่างประเทศอย่างที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
หุ้นจีนหยุดไปห้าวัน
อืมครับ
ห้าวันนี้คือวันชาติจีนแล้วก็ของญี่ปุ่นเขาก็จะมี Golden Golden Period ของเขา ซึ่งมันก็คล้ายๆกับตัวสงกรานต์บ้านเราอะหยุดกันทีสิบวันสิบห้าวันแล้วกว่ากว่าเงินจะได้นี่เป็นสิบวันเลยนะคะ
ครับ
อันนี้เนี่ยต้องบริหารสภาพคล่องกันให้ดีๆเหมือนกันถ้ามาเจอในเรื่องของวันหยุดยาวนะคะเพราะว่าถ้าเขาหยุดทางกองไทยเขาก็หยุดหมายถึงว่าการจ่ายเงินก็จะล่าช้าตามไปด้วยนะคะแล้วก็มีกองพวกอสังหาริมทรัพย์พวกนี้เนี่ยหลายๆกองเนี่ยก็จะมีสภาพคล่องต่ำกว่ากองประเภทอื่น นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าสภาพคล่องที่เขาจะต้องไปซื้อไปขายเนี่ยเขาต้องใช้ระยะเวลาทาง Fund Manager เขาต้องการระยะเวลาถ้าไปรีบขายหมายความว่าอาจจะไม่มีคนซื้อเพราะว่ามันผู้เล่นในตลาดมันน้อยคนซื้อคนขายน้อยเพราะฉะนั้นเขาต้องการให้มีเวลานิดนึงในการที่จะ
ครับ
ขายกองออกมาเพื่อเอามาคืนเราเพราะฉะนั้นเนี่ยบางกองเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะห้าวันสิบวันได้เหมือนกันนะคะ
พี่ลี่ครับแล้วถ้าเราซื้อกองทุนเรามีค่าธรรมเนียมอะไรบ้างเหรอครับที่เราต้องเจอ
ค่าธรรมเนียมแบ่งเป็นสองเรื่องเรื่องหลักๆนะคะเรื่องที่คิดตอนที่เราเข้าออกกองกับคิดจากกองทุนนั้นจำไม่ง่ายค่าธรรมเนียมคิดจากเรากับคิดจากกองทุนถ้าคิดจากเราก็คือทุกครั้งที่เราเข้าออกกอง
ครับ
มันก็จะมีค่าธรรมเนียมเรียกว่าค่าธรรมเนียมเข้ากับค่าธรรมเนียมออก
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นกองตราสารหนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่มี นะคะกองตลาดเงินอะไรพวกนี้ไม่มีค่าเข้าค่าออกไม่มีแต่ถ้าเป็นกองหุ้นกองต่างประเทศเนี่ยจะมี ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะคิดอยู่เท่าไหร่
ครับ
นั้นแต่แต่เราไม่ได้หมายความว่าเราต้องจ่ายเงินต่างหากนะน้องเช็คมันจะสะท้อนอยู่ในราคาที่เขาคิดให้เรา เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเขาคิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะบวกขึ้นมาจากราคา เอ็น เอ วี อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ต้นทุนเราก็สูงขึ้นจาก
ครับ
ค่าธรรมเนียมการเข้าแต่ค่าธรรมเนียมการขายเนี่ยส่วนมากจะไม่คิดละ
ครับ
แต่อาจจะมีบางกองที่คิดค่าธรรมเนียมการขายที่ลูกค้าอาจจะยังไม่ได้นึกถึงนะคะอย่างพวกตัว แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่ากองบางประเภทเพราะว่าเนื่องจากตอนเข้าเนี่ยเขาต้องการให้เราได้ประโยชน์ทางสิทธิทางภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั้นเขาจะไม่ได้หักอะไรในเรื่องของค่าธรรมเนียมแต่ตอนออกนี่คิดนะคะบางกองนี่คิดเยอะเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
นั้นต้องดูกันให้ดีนะคะบางกองก็ คิดที่ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าบางกองไม่คิดอันเนี้ยต้องดูนะคะว่าเวลาซื้อเนี่ยเข้าเท่าไหร่ออกเท่าไหร่อันนี้เป็นส่วนค่าธรรมเนียมที่คิดจากเรานะคะแต่ค่าธรรมเนียมที่คิดอีกส่วนหนึ่งก็คือค่าธรรมเนียมที่เขาคิดจากกองทุน
ครับ
หลักๆก็จะมีค่าธรรมเนียมเป็นค่าธรรมเนียมการจัดการหรือว่า management fee ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นกองประเภทไหนนะคะถ้าเป็น กองที่เสี่ยงต่ำก็ส่วนมากค่าธรรมเนียมก็จะต่ำ นะคะกองระดับกลางก็ค่าธรรมเนียมก็จะขยับขึ้นมาจนถึง กองหุ้นนะคะก็อัตรา ค่าธรรมเนียมก็จะอยู่ที่ประมาณ กองถ้าเป็นระดับต่ำก็อาจจะแค่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็กองที่เป็นตราสารที่เป็นผสม ก็อาจจะคิดกลางๆอยู่ที่จุดสาม จุดสี่เปอร์เซ็นต์นะคะถ้าเป็นกองหุ้นก็อาจจะ
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งจุดห้า หรือว่าบางกองอาจจะใกล้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้ต้องไปดูรายละเอียดของแต่ละที่ว่าคิดค่าธรรมเนียมกันเท่าไหร่นะคะแล้วก็ค่าธรรมเนียมอีกอันนึงเรียกว่าค่าธรรมเนียม นายทะเบียนนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของการทำหน้าที่หลังบ้านที่เขาดูแลจัดการเรื่องการออกหน่วยลงทุนออกหนังสือยืนยันให้เรา ค่าธรรมเนียมนายทะเบียนก็คิดจากกองทุนเหมือนกัน
ครับ
นะคะอันนี้ก็ต้องไปดูว่าแต่ละที่คิดมากน้อยเท่าไหร่นะคะ
ครับ
แล้วก็ค่าธรรมเนียมอีกอันนึงคือเอ่อเรียกว่าค่าธรรมเนียม custodian fee
ครับ
custodian fee หรือว่า trustee fee เนี่ยเป็นค่าธรรมเนียมที่รวมกันเพราะว่าในเรื่องของกองทุนเนี่ยเราจะมีสถาบันการเงินที่มีความเป็นอิสระที่ทางกองทุนต้องจัดตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลทรัพย์สิน ดูแลผลประโยชน์ของนักลงทุนนะคะ ตรงนี้เรียกว่า trustee และ custodian fee นะคะ เขาก็จะคิดค่าธรรมเนียมจากกองทุนเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ บริการตรงนี้นะคะ แล้วก็ นอกนั้นก็จะมีค่าธรรมเนียมอย่างอื่นอีกซึ่ง
ครับ
หลักๆก็จะไม่ไม่เยอะเท่าค่าธรรมเนียมสามเรื่องที่เราพูดกันถึงวันนี้นะคะ ทีนี้เวลาเราจะดูว่าคิดมากน้อยเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะมี total expense ratio ที่มีการเปิดเผยอยู่ในหนังสือชี้ชวนต่างๆนะคะ ก็เข้าไปตรวจสอบดูได้นะคะว่าแต่ละที่เขาคิดกันเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมกอง Active กับ Passive ก็คิดไม่เท่ากัน
พี่ลีครับแล้วนักลงทุนบางคนอาจจะซีเรียสว่าทำไมค่าธรรมเนียมเยอะจัง นักลงทุนควรให้ความสำคัญกับค่าธรรมเนียมมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ เรื่องค่าธรรมเนียมเนี่ยเป็นเรื่องที่คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการพิจารณาเลือกกองทุนแต่
ครับ
หัวใจหลักเนี่ยอยากจะให้ความสำคัญกับเรื่องของ ผลการดำเนินงาน แล้วก็คุณภาพนโยบายเป็นเรื่องต้นๆนะคะ เพราะว่าสุดท้ายค่าธรรมเนียมเนี่ยมันจะสะท้อนอยู่ในผลการดำเนินงาน ทีนี้เวลาเราดูเนี่ยบางกองให้ผล นโยบายเดียวกัน แต่กองนี้ให้ผลตอบแทนที่สิบกับนโยบายเดียวกันเป็นหุ้นไทยเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยนะคะ อีกคนได้ทำผลงานได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องยอมจ่ายแพงให้กับคนที่ทำได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้เราไม่ได้อยากให้ความสำคัญในเรื่องผลงานอย่างเดียว
ครับ
คือต้องดูความสม่ำเสมอด้วยทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาว คือถ้า fund manager คนไหนเนี่ยเขาแพงกว่านิดนึง แต่ผลงานเขาชนะตลอด อันนี้เราต้องยอมจ่ายให้เขาแล้วน้องเชฟ
ครับ
แต่ถ้า การลงทุนบางอย่าง เช่นที่เป็นกอง Passive Fund อย่างเงี้ย เช่น เช่นพวกกอง เซ็ต ห้าสิบ เอ่อ เราอาจจะเลือกกองที่ผลงานต่ำที่สุด
ครับ
โทษค่ะ เราควรจะเลือก เอ่อ กองที่ทำผลงานได้ดี แล้วก็ค่าธรรมเนียมต่ำสุด เพราะว่ามันไม่ได้มีปัจจัยในเรื่องของนโยบายที่แตกต่างกัน นะคะ เพราะฉะนั้นต้อง ต้องดู เอ่อ องค์ประกอบอื่นๆด้วย จะดูเรื่องค่าธรรมเนียมอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้
พี่ลีครับและนี่คงเป็นเรื่องที่หลายคนอยากรู้ซื้อกองทุนมีโอกาสขาดทุนไหมครับ
เรื่องกำไรขาดทุน เอ่อ ในโลกของการลงทุนเนี่ย มันมีอยู่แล้วนะคะ
ครับ
เพราะว่าคนที่ลงทุนไม่ว่าเราจะลงทางตรงหรือว่าลงกองทุนเนี่ย มันก็มีโอกาสของการขาดทุนเหมือนกัน มันถึงได้มีคำเตือนเกิดขึ้นไงคะ
อ๋อครับ
น้องเชค แต่ทีนี้ถ้าถามว่าถ้าไม่อยากขาดทุนเลยมีไหมก็คือมี ก็คือกองประเภทที่เป็นกองที่เสี่ยงต่ำสุดเนี่ยค่ะ กองตลาดเงินเนี่ย คือเขาจะส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ติดลบเลย แล้วก็ถ้าถือ เอ่อ หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือนได้ยาวไปเลยเนี่ยยิ่งไม่ติดลบเลย เพราะว่าอันนี้เป็นลักษณะของการ เอ่อ โครงสร้างของกองทุนที่มีอายุของตราสารระยะสั้น แล้วก็ เอ่อ เป็นกองที่เสี่ยงต่ำสุด ซึ่งอันนี้เรียกว่าโอกาสขาดทุนน้อยมากนะคะ แต่ถ้าเราขยับขึ้นไปใน เอ่อ ลักษณะตราสารหนี้ระยะสั้นระยะกลางระยะยาว ซึ่งถึงแม้ความเสี่ยงจะต่ำอยู่เนี่ยก็มีโอกาสขาดทุนนะคะ แล้วก็ยิ่งกองที่ความเสี่ยงสูงไปเรื่อยๆเนี่ยระดับกลางจนถึงระดับสูง จนถึงระดับเจ็ด หก เจ็ด แปดเนี่ยก็คือมันก็จะมีความผันผวนค่อนข้างสูงอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้น เอ่อ เรื่องของการขาดทุนมีอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่า เอ่อ เราบริหารจัดการได้โดยการที่ลงทุนระยะกลางระยะยาว เพื่อให้มันพ้นเรื่องความผันผวนไปได้ระดับหนึ่ง ผลตอบแทนเราก็จะดีขึ้น แล้วก็ เอ่อ สร้างผลตอบแทนที่เป็นบวกได้ในระยะยาวได้ค่ะ
แล้วพี่ลี่ครับกองทุนปันผลกับไม่ปันผลแบบไหนดีกว่ากันล่ะครับ
กองทุนปันผลนี่จะเป็นกองที่ เอ่อ ลูกค้าที่เป็นลูกค้าธนาคารจะชอบนะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าได้ผลตอบแทนกลับมาสม่ำเสมอ แต่จริงๆสิ่งที่ได้มามันต้องแลกกับสิ่งที่เสียไปนะ <laughs> น้องเชน
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่เราต้องเสียไปคือเราต้องถูกหักภาษีค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆในเรื่องของผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยมันมีอยู่สองเรื่องนะคะ ก็คือเรื่องปันผลกับเรื่องกำไรนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะอยากจะประหยัดในส่วนที่จะไม่โดน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราใช้วิธีเป็นการขายแทนนะคะ ซึ่ง เอ่อ กำไรจากการขายเนี่ยตอนนี้รัฐบาลเขาไม่เก็บภาษีเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เอ่อ หลายๆคนที่ชินกับการรับเงินปันผล แล้วก็รู้สึกพึงพอใจกับที่การได้เงินปันผลเนี่ย เอ่อ อาจจะต้องพิจารณานิดนึงว่าตัวเงินที่เราได้รับมันเยอะ แล้วก็โดน สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเลือกนโยบายที่ไม่มีการจ่ายเงินปันผลจะดีกว่าไหม แต่ในขณะเดียวกันเราอาจจะต้องดูจังหวะแล้วก็ขายเองด้วยนะคะ
ครับ
ในเรื่องของ เอ่อ เราอยากจะขายทำกำไรในช่วงไหน อันนี้เราต้องดูจังหวะเอง มันไม่เหมือนเงินปันผลที่เขาเป็นคนพิจารณาให้เราแล้วจ่ายให้เลย ให้เองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแตกต่างกันตรงนี้นะคะ ว่าถ้าเราอยากได้เงินสดกลับมาใช้เราก็ต้องขาย แต่เงินที่ขายไม่ต้องเสียภาษีนะคะ แต่มีบางกองนะคะที่ถูกบังคับให้จ่ายเงินปันผลนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เพราะว่าทางสรรพากรทางรัฐบาลเขาต้องการเก็บภาษี ซึ่งกองมีกองบางประเภท เช่นกองอสังหาริมทรัพย์พวกนี้ยังไงเราก็ต้อง เอ่อ มีการจ่ายเงินปันผลนะคะ ก็อันนี้ก็เลี่ยงไม่ได้นะคะ แต่กองอื่นๆที่เลี่ยงได้เราอาจจะใช้วิธีเลี่ยงในตามคำแนะนำที่ให้ไปอะค่ะ
พี่ลี่ครับแล้วสำหรับนักลงทุนบางคนที่อยากลงทุนแบบ ดี ซี เอ ลงทุนวันไหนดีที่สุดเหรอครับ
ลงทุนวันไหนดีที่สุดสำหรับ ดี ซี เอ ก็คือวันที่สะดวกที่สุด
ครับ
นะคะ เพราะว่าคำว่า ดี ซี เอ นี่คือเราไม่จับจังหวะการลงทุน ทีนี้หลายๆคนนี่ก็ตั้งหลักไว้ที่วันเงินเดือนออกสมมติว่าน้องเช็คออกวันที่
ครับ
ยี่สิบห้า ก็อาจจะเผื่อเหลือเผื่อขาดนิดนึงก็เป็น เอ่อ สามสิบ ก็ได้นะคะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อะไรอย่างนี้เป็นต้น เป็นวันที่ เอ่อ เรามีเงินนะคะ เพราะว่ามันเป็นการออมที่ใช้เงินไม่เยอะ แล้วก็เน้นความสม่ำเสมอนะคะ ในเรื่องของ ดี ซี เอ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการจับจังหวะการลงทุนเนี่ยมันจะทำไม่ได้ เพราะว่ามันจะตัดจากบัญชีเราอัตโนมัติถูกไหมคะ
ครับ
ทีนี้บางคนก็ เอ่อ ใช้วันเดือนเกิดตัวเอง จำง่ายดีดีไหม
ครับ
รู้สึกว่า หรือบางคนชอบเลข ชอบเลขสวยๆ เลขเก้า เอ้ยฟังดูดีเป็นเลขมงคล
ครับ เป็นบนมงคลใช่ไหมครับ
หรือแบบว่าพอร์ตลงทุนจะได้เป็นพอร์ตมงคลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็อาจจะชอบเลขแปด เลขเก้า ก็ใช้วันนั้นได้ หรือว่าวันเกิดเรานะคะ ทีนี้การ ดี ซี เอ เนี่ย เนื่องจากว่ามันเลือก เอ่อ จังหวะตลาดไม่ได้ เราไม่ได้ไปจับจังหวะตลาด เพราะฉะนั้นมันก็ มันก็คือเป็นการซื้อของที่อาจจะมีทั้งถูกทั้งแพง ใช่ไหมคะ สมมติว่าซื้อวันที่ สามสิบ เนี่ย ในวันนั้นมันอาจจะแพงก็ได้ ใครจะไปรู้ว่า สามสิบ เนี่ยหุ้นจะเป็นยังไง ตลาดจะเป็นยังไง แต่พอ สามสิบ เดือนถัดไปมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้น หรือว่าในจังหวะวันที่ สามสิบ หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่มีวันไหนดีเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิด ช่วงเศรษฐกิจไม่ดี เราก็จะมีโอกาสได้ซื้อหุ้นในจังหวะที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นราคามันก็จะเป็นราคาเฉลี่ยเฉลี่ยนะคะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจว่าเราไม่ได้ซื้อของถูกหรือว่าของแพง การลงทุนแบบ ดี ซี เอ ก็คือมันไม่ใช่เรื่องของการจับจังหวะการลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของการสร้างวินัยในการออม ระยะยาวแล้วก็ความสม่ำเสมอของการออม เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ขอให้นักลงทุนเนี่ยถ้าอยากจะมีเงินเก็บระยะยาวก็พยายามที่จะทำให้มันต่อเนื่อง แล้วก็ยาวไปเลยจนถึงวัยที่เราเกษียณ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราจะได้เงินที่เยอะมากนะคะ จากวินัยในการออม จากเงินเล็กๆเลยนะคะ พันสองพันก็ได้ หรือว่า สามพัน ถึง ห้าพัน ก็ได้ ตาม เอ่อ เปอร์เซ็นต์ของรายได้เรา ทีนี้ถ้าสมมติเรามีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ย เราไปเติมในจังหวะที่มันตกแรง อันเนี้ยมันจะยิ่งทำให้ ดี ซี เอ ของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น ดี ซี เอ ก็เป็นส่วนที่ทำสม่ำเสมอ แล้วก็เงินก้อนที่เรามีเพิ่มเนี่ยให้เราไปจับจังหวะอีกทีนึงถ้าทำเราทำได้ทั้งสองอย่างเนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้เงินออมเราโตไวด้วยค่ะ
ครับ สำหรับพี่ๆนักลงทุนมือใหม่ที่มีคำถามเรื่องการลงทุนนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เราจะนำทุกคำถามมาตอบให้อย่างกระจ่างครับ สำหรับพี่ๆนักลงทุนที่สนใจลงทุนนะครับ สามารถแอดไลน์มาที่ แอท เวลท์ รีพับลิค ได้เลยครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ